นี้นะเขื่อนเจอเต่าเขื่อนอย่าทับเอาขึ้นรถมาให้ยาย
อืม
ยายพาไปเลี้ยง
ไม่มี เหรอ
ไม่เคยจะพาไปเลี้ยง
เนี่ยป้าบนอยู่ ฝั่งนู้นเนี่ยป้าบนขึ้นบนสุดเลยอ่ะ
อ่า อ่า
ป้าบนประมาณไม่ไม่ไม่น่าเกินสามชั่วโมง
อืมสวย
ใช่ประมาณนั้นแหละเพราะว่าเราไปช้าๆเราไม่รีบ
เออ
ไม่ตกลงพรุ่งนี้เธอขึ้นมาเนี่ย
ไม่ขึ้น
แล้วพูดทำไม
ไม่ก็คือให้ข้อมูลคุณอุบลไง
ก็ให้ข้อมูลป้าบนไงบอกว่าใครจะรีบก็เรื่องเขาเราก็
อืม
เออ
ไปเรื่อยเปื่อย
เราก็ไปเรื่อย
แล้วไปบนนู้นแล้วจะมีความสุข
เออ
นั่งสักครึ่งชั่วโมง
แล้ว
ๆ
รับลม
อีกอย่างป้าบนเดี๋ยวมีเพื่อนป้าบนไม่ต้องกลัว
เออ อ่า
มีฝรั่งด้วย
อ่าสงสัยเขาที่เขาทำนายเอาไว้คงจะเป็นไปได้แล้วเจอเนื้อคู่
ใช่
อ๋อเหรออุ้ยยา
ฝรั่ง เมื่อวานน่ะ
อุ้ย
มัน
อื
เมื่อวาน
มันบอกว่า
ม
ป้าบอลอ่ะมันจะมีแฟนฝรั่งแต่ว่า
อื
เอ่ออายุ
มันเป็นเด็กสักหน่อย
ม
อายุน้อยกว่า
อืมเดี๋ยวฝนทองก็ตบมาหลอกเลยนะ <laughs> ฝนทองตบนะ แม่นี่อะไรเนี่ยอะไรนักหนา
แต่แต่มันก็ดู
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรป้าบนถ้าเขามีสักร้อยล้านนะป้าบนเอาเลยเอาเลยเอาเลยอย่าไปอย่าคิดอะไร
เอาเลยเออ ไม่ต้องคิด